กราบสวัสดี FC ทุกทุกๆท่านทุกๆคนครับ คลิปนี้กติป้าท่านผู้ชม มาตามต่อขอโชคลาภกับศาลกุมารไอ้ไข่ครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ติดกันกับศาลพ่อปู่ขุนอุดมครับ ซึ่งมื้อนี้ผมก็สิมาตามขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่ามื้ออื่นเช้ากะหวยรัฐบาลก็สิออกแล้วเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลครับของงวดวันที่ 1 เมษายน ปี 2566 มื้อนี้ตั้งใจครับท่านผู้ชมตั้งใจมาขอโชคกับศาลกุมารไอ้ไข่เว้าก็เว้าต่อท่านผู้ชมมาขอร้องเพิ่นเลย อยากเพิ่นมอบโชคให้ในครั้งนี้บ่ว่าจะเป็นหม่องใดก็ตามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าจะเป็นทางเลขธูปเซียมซี่ หรือตรงไหนก็ได้ที่ศาลกุมารไอ้ไข่เพิ่นจะสงสารเหลือตนเฮาเนาะมอบโชคให้ในครั้งนี้ครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม ไปขอโชคลาภอยู่ศาลกุมารไอ้ไข่กันครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นศาลปู่ขุนอุดมครับซึ่งผมก็ได้มาขอโชคแล้วเหลือแต่ศาลกุมารไอ้ไข่ครับบ่ท่านได้มาขอครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สิมาขอให้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะกับศาลกุมารไอ้ไข่ครับ เพื่อว่างวดนี้เพิ่นอาจจะให้โชคเฮาก็ได้เป็นโค้งสุดท้ายจังใดก็มาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอโชคขอพรไปนำกันครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้กันครับ นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับศาลกุมารไอ้ไข่ครับ ซึ่งอยู่ติดกันกับศาลพ่อปู่ขุนอุดมครับท่านผู้ชม มาอธิษฐานขอโชคขอพรไปนำกันนะครับท่านผู้ชมกับศาลกุมารไอ้ไข่ศาลกุมารไอ้ไข่เอ้ย มาหลายครั้งหลายคราวแล้วเด้อ FC เพิ่นกะรอคอยอยากจะได้โชคลาภนำขอเป็นงวดนี้เลย1เมษายน66นี่ ขอให้เขาตรงๆเต็มๆเด้อบ่ว่าจะเป็นทางเลขธูปหรือเซียมซี่ก็ได้ หรือตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ศาลกุมารไอ้ไข่จะเมตตาให้เห็นเด้อสาธุเด้อไปครับท่านผู้ชม มาจุดธูปเทียนกราบไหว้กันครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้ามาจุดธูปเทียนกราบไหว้ศาลกุมารไอ้ไข่กันครับ อธิษฐานเป็นน้ำกันเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อจะได้โชคเด้อเป็นกำลังใจให้ทางช่องอำพลนำแล้วก็อ่อนวอนขอโชคจากศาลกุมารไอ้ไข่น้ำงอนนี้ไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมไป ครับท่านผู้ชม ช่วงที่ผมกำลังหยิบเซียมซีกับกระปุกเลขธูปขึ้นมา ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นธูปไหมครับ หรือว่าศาลกุมารไอ้ไข่เพิ่นจะรับรู้แล้วครับว่างวดนี้บ่ว่าจะเป็นทางช่องพ่นหรือ FC นี่ ตั้งใจอยากให้ศาลกุมารไอ้ไข่เพิ่นให้โชคอีหลีครับ เพิ่นน่าจะรับรู้แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอจุดธูปจุดเทียนก่อนครับท่านผู้ชม อากาศก็ฮ้อนๆครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ท่านผู้ชมกะ มาอธิษฐานขอโชคกับศาลกุมารไอ้ไข่ไปพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสาธุศาลกุมารไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้กะ ลูกหลานบ่ว่าจะเป็น FC หรือว่าทางช่องอภพล Channel นี่ ตั้งใจมากราบ อ้อนวอนอยากขอโชคลาภกับศาลกุมารไอ้ไข่ เป็นโค้งสุดท้ายครับในงวดของวันที่1เมษายนปี 2566 อยากให้ FC ทุกๆท่านทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้ อยากให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกับศาลกุมารไอ้ไข่ ขอ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ตรงๆเลยแบบบ่ต้องกลับบ่ว่าจะเป็นทางเลขธูป หรือเซียมซีก็ได้หรือตรงใดก็ได้แล้วแต่ศาลกุมารไอ้ไข่จะเมตตา ขอให้มาตรงๆของงวดนี้ FC ทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปนี้เพิ่นก็สิได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อไปปลดหนี้ปลดสิน ให้หมดทุกข์หมดโศก สิได้มีเงินใช้ หนี้ใช้สินได้มีเงินให้ลูกให้หลานได้กินในช่วงสงกรานต์ที่จะฮอดนี้ ขอให้มาตรงๆเด้อศาลกุมารไอ้ไข่เด้อสาธุ นะครับท่านผู้ชมในนี้ผมก็สิเสี่ยงทายหยิบ เลขธูปกับศาลกุมารไอ้ไข่ครับเพื่อมาจุด ขอโชคลาภ3ตัวตรงๆกันนะครับท่านผู้ชม นะครับได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีกันครับท่านผู้ชม ไม้แรกครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 5 ครับท่านผู้ชม หมายเลข 5 ครับ นะครับ ไม้ที่สองครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 ได้มาเป็น 54 แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สามกันครับ ไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 5 ครับ ได้เป็น 545 ครับ เซียมซีอยู่ศาลกุมารไอ้ไข่ งวดของวันที่ 1 เมษายน ปี 2566 545 ครับท่านผู้ชม นะครับ ขอให้โชคดีเด้อครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงที่ว่ารอเลขธูปครับท่านผู้ชม เฮามาเบิ่งตามจุดนั้นจุดนี้เพื่อได้พ้อโชคลาภครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือกุมารไอ้ไข่ครับท่านผู้ชม ครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปปั้นอิหยังจักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ล้มลงไป ผมก็เลยจับขึ้นมาใหม่ครับท่านผู้ชม นะครับ อาจจะเป็นบริวารเพิ่นครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็สิเป็นบันไดนะครับท่านผู้ชม บันไดที่ย่างขึ้นไปบนศาลครับ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ เหมือนเป็นเลข 17 นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ข้างล่างก็คล้ายๆเลขครับท่านผู้ชม คล้ายๆเลข 3นะครับ แต่ว่าข้างบนนี่น่าจะเป็น 1 กับ 7นะครับ นะครับ น่าจะเป็น แต่ว่าเลขก็อยู่คนละจุดนะครับท่านผู้ชมเนาะ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นเลข 3 ข้างบน 1 กับ 7 317 ก็ได้ครับท่านผู้ชม อันนี้ตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นคล้ายๆเป็นขุยมดนะครับ นะครับท่านผู้ชม กับศาลกุมารไอ้ไข่ เอ้า ลอกคราบงูคือลงมาจังซี่ครับท่านผู้ชม ผมก็บ่ได้สังเกตเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นฮังต่อครับ บ่ฮู้ว่ามีบ่อยู่ข้างใน แต่ว่าเหมือนจะเฮ็ดฮังใหม่ครับท่านผู้ชม ฮังต่อยักษ์ โอ้ยท่านผู้ชม ลอกคราบงู ถ้าแม่นมีงูผมก็คือสิหลบบ่ทันดอกครับท่านผู้ชมเนี่ย เพราะผมบ่ได้มองตั้งแต่ตอนเข้ามาครับพุ่น คล้องไว้อยู่พุ่น ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาลุ้นเลขธูปกันครับ ว่าจะได้ตัวใดครับงวดนี้นะครับ กับศาลกุมารไอ้ไข่ครับ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับ ว่างวดนี้ศาลกุมารไอ้ไข่เพิ่นจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชม ก็หวังว่า ขอตรงๆเต็มๆเด้องวดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไหม้ไปตัวที่ 2นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าก็เริ่มจะชัดขึ้นแล้วครับ น่าจะเป็น 7 กับ 4ครับท่านผู้ชม 7 กับ 4นะครับ 7 กับ 4ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม นะครับ 7 กับ 4ออกมาแล้วครับ บ่ฮู้ว่าตัวสุดท้ายจะได้ตัวใดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันครับว่าตัวที่ 3เลขธูปอยู่ศาลกุมารไอ้ไข่จะได้ตัวใดครับ แต่เก่าเพิ่นให้ตรงคักเด้ครับ กับศาลกุมารไอ้ไข่นี่ ตามที่ผมเคยมาขอ ผมก็บ่ได้มาขอเว้นมางวดหนึ่งสองงวดแล้วครับ งวดนี้ก็หวังว่าศาลกุมารไอ้ไข่เพิ่นจะเมตตาสงสารนะครับ ให้โชคในครั้งนี้นำ เพื่อท่านผู้ชมที่ได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ที่ได้ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ไปตรงๆเต็มๆเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ได้มีเงินมีทองได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันว่าจะได้ตัวใดครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปตัวที่ 3กำลังเริ่มจะโผล่หัวขึ้นมาแล้วครับ เริ่มไหม้ไปแล้ว แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม ขอเพิ่งใบบุญงวดนี้แหน่เด้อ ศาลกุมารไอ้ไข่ งวดของวันที่ 1 เมษายน 66 นี่ ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้เพิ่นก็อยากมีโชคมีลาภกับศาลกุมารไอ้ไข่ เพราะช่วงนี้ก็ลำบากกันทุกท่านทุกคนครับ บ่ว่าจะเป็นลำบากเรื่องหน้าที่การงาน งานก็หายากครับ เงินทองก็บ่ค่อยมีจะใช้กันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังว่าถ้ามีโชคมีลาภกับศาลกุมารไอ้ไข่งวดนี้ คงจะมีรอยยิ้มกัน ได้มีเงินมีทองใช้จ่ายกันในช่วงสงกรานต์เนาะ บางคนอาจจะหมดหนี้หมดสินนะครับ นะครับท่านผู้ชม เอ๊ะ ท่านผู้ชม ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นเลขตัวใดนะครับ ตัวที่ 3นี่ ขอเป็นไหม้หมดแล้วกันนะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะได้ตัวใดนะครับ อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียว นะครับท่านผู้ชม น่าจะไหม้หมดจดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลขธูปอยู่ศาลกุมารไอ้ไข่ครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ 1 เมษายน ปี 2566 ครับ เลขธูปที่จุดได้มื้อนี้ก็คือ 742 ครับท่านผู้ชม 742 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้มีโชคลาภ 3ตัวตรงๆ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี่คือมื้ออื่นเช้าครับ1 เมษายน 66นี่ ขอให้โชคดีรับโชคใหญ่ไปตรงๆเต็มๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาล่าศาลกุมารไอ้ไข่กัน นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาขอแล้วครับกับศาลกุมารไอ้ไข่เป็นโค้งสุดท้ายครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็หวังว่า มื้อนี้ตั้งใจมาขอเลยครับมากราบขอพรกราบสาธุเลยกับศาลกุมารไอ้ไข่อยากให้เพิ่นมอบโชคให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ที่รับชมคลิปนี้ ขอ3ตัวตรงๆไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเซียมซี่หรือ ผมเห็นเลขตรงบันไดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ซึ่งก็อยู่ห่างกันอยู่แต่ก็เห็นเป็น317นะครับท่านผู้ชมอันนี้ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ขอฝากคำคมให้ท่านผู้ชมได้รับ ฟังเพื่อเป็นข้อคิดจักข้อนะครับ คนที่ดีแต่พูดแต่ไม่ทำอะไรเลย ไม่มีทางที่จะสำเร็จไปได้นะครับท่านผู้ชม ทำเลยไม่ต้องพูด เพราะความสำเร็จ ดังและยิ่งใหญ่เสมอนะครับฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนใจท่านผู้ชมนะครับการจะเฮ็ดหยังก็ตามบ่ต้องคุยโม้อวดครับ ทำเลยครับแล้วความสำเร็จมันจะบอกให้เองเสียงดังกว่าคำพูดนะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่ให้การติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องพ้น Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเลยครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเป็นช่องพ้น Channel นุ่มอาร์มคนเดิม พี่มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเส้นแล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับทุกๆท่านเลยเป็นทีมงานเดียวกันนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ในทุกๆช่องครับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม